ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานนักเรียนจั่งใดห่างไกลโควิด -19 การดูแลบุตรหลานเพื่อป้องกันและลดการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 โรคโควิด -19 เป็นโรคที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของทุกกลุ่มวัย รวมถึงในเด็กน้อย เพราะเด็กน้อยเป็นวัยที่ยังต้องได้รับการดูแลจากผู้ปกครอง และการปลูกฝังสุขวิทยาส่วนบุคคล เพื่อให้เด็กมีพฤติกรรมในการป้องกันโรคที่ถูกต้อง เมื่อบุตรหลานมีอาการเจ็บป่วย หากบุตรหลานมีอาการเจ็บป่วย เช่น มีไข้ ไอ จาม มีน้ำมูก หายใจเมื่อยหอบ ให้พาไปพบแพทย์และหยุดเรียนจนกว่าอาการจะหายดี หรือกลับจากพื้นที่เสี่ยงและอยู่ในช่วงกักกัน ให้หยุดเรียน 14 วัน และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ เมื่อมีคนในครอบครัวมาจากพื้นที่เสี่ยง กรณีมีคนในครอบครัวป่วยด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือกลับจากพื้นที่เสี่ยง ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอย่างเคร่งครัดในการดูแลบุตรหลาน การเตรียมอาหารสำหรับเด็ก ก่อนปรุงประกอบอาหารให้กับบุตรหลานต้องล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง การดูแลสุขวิทยาสำหรับเด็กในการป้องกันและลดการแพร่กระจายเชื้อโควิด -19 1. สร้างสุขนิสัยอาบน้ำหลังกลับจากโรงเรียน หลังเล่นนำหมู่ และหลังกลับจากนอกบ้านให้กับบุตรหลาน 2. สร้างสุขนิสัยให้กับบุตรหลานในการล้างมือด้วยสบู่และน้ำบ่อยๆ ก่อนรับประทานอาหาร หลังการหยิบจับสิ่งของ หลังใช้ส้วม และหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสใบหน้า ตา ปาก จมูก หลีกเลี่ยงการไปในที่แออัด บ่พาบุตรหลานไปในสถานที่แออัด หรือสถานที่ที่มีการรวมตัวกันของคนเป็นจำนวนหลาย หากจำเป็นควรให้สวมหน้ากากทุกครั้ง การจัดเตรียมของใช้ส่วนตัวสำหรับเด็ก มีอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวเฉพาะบุคคลให้กับบุตรหลานและคนในครอบครัว เช่น แก้วน้ำ ช้อนส้อม ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน เป็นต้น สร้างความเข้าใจกับบุตรหลาน อธิบายให้บุตรหลานเข้าใจถึงเหตุผลที่บ่สามารถไปเล่นร่วมกันกับหมู่ หรือเดินทางไปภายนอกบ้านในการทำกิจกรรมได้อย่างเคย การปฏิบัติตัวของผู้ปกครองกรณียังต้องเฮ็ดงานหรือมีกิจกรรมนอกบ้าน หลังกลับจากเฮ็ดงานหรือมีกิจกรรมนอกบ้านต้องอาบน้ำล้างมือก่อนสัมผัสบุตรหลานทุกครั้ง ร่วมปลูกฝังสุขวิทยาที่ถูกต้องให้กับเด็กๆ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์อนามัยที่ 8 อุดรธานี